วันนี้รวยวันนี้รวย ไปหาแผงที่สิรวยก่อน เริ่มแผงแรกก่อนวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้รวยขอ
รวยค่ะ
ขอดู เลข มหาโชคหน่อย
วันนี้รวยค่ะ วันนี้รวยค่ะ
สามสี่สามสี่ วันนี้รวยวันที่หนึ่งเดือน ตุลา ตุลาหกศูนย์สาม แปดแปดสาม ชุดสิบสองล้าน โอ้โห มีแต่เลขสวยๆตรงนั้นเลย เลขเรียงสองสามสี่มีไหมครับเนี่ย
ไม่มีเลย
สองสามสี่ ไม่มี
มีแต่หนึ่งสามสี่
ไม่มีอ๋อมีหนึ่งสามสี่เดี๋ยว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 ดูสองสามสี่แผงอื่นก่อนถ้าไม่มีเดี๋ยวจะมาจับหนึ่งหนึ่งสามสี่นี่แหละ
แฟน แฟน แฟนเอาหนึ่งสี่สามไป เอ้ยเอาหนึ่ง
เหรอ
เนี่ยแฟนแบ่งไปใบหนึ่ง
เลอไปแบ่งทำไมจะไม่เอาไปหมดวะเนี่ย
ใช่ เนี่ยเขาแบ่งไปเนี่ย
เออ อุ้ย ผมอยากได้สองสามสี่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
ขาดไปหนึ่งแต้ม
นะครับขาดไปหนึ่งแต้ม อ๋อมา ขอดูอีกแผงหนึ่งก่อน สวัสดีครับมีเลขนำโชคผมไหมเนี่ย
อืมบอกเลยเลขอะไร
สองสามสี่
หมด
แน่ ทำไมถึงหมด
เนี่ยสามสี่ มีเป็นหนึ่งสามสี่ สามสามสี่
สองสามสี่สองสามสี่
มีสองสามหก กระโดดเลย
โอ้ยสองสามหก
อืม
อืม สองสามสี่ มันเป็นเลขมหาโชคผมนะเนี่ย
อืม มีหนึ่งสามสี่ได้ไหมล่ะ
หนึ่งสามสี่นะ
อืม
อ้าวใกล้เคียงกันนะหนึ่งสามสี่เนี่ย
น่า มีสองใบเลย
ไอ หนึ่งสามสี่กี่ใบนะ
สอง
สิบสองล้านไอ้
สองล้าน
สิบสองล้าน
ผมจะไปส่งเขาไหมเนี่ยแถให้
เออนี่เลยนี่นะอ่าจัดจัดมาจัดมาก่อนเท่าไหร่นะ
อ๋ออ๋อ สองร้อย
หนึ่งเท่าไหร่
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่เอาโอ้โห
อืม
ศูนย์เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
จะมาไหมเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิรางวัลไม่แน่
มัน
ผมจะไปส่งเขาไหมเนี่ย
มันต้อง มันต้องมามันต้องมา
อืม
อ่าได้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 
โทรมาสั่งเมื่อวาน
ได้ได้ได้ใบ
โทรกลับเขาไม่รับ
ได้ใบหนึ่งใช่ไหม
สองใบ
เอาสองใบ
อืม โทรไปเขาไม่รับแต่ยังเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีแหละ
เออ ผมเห็นรางวัลที่หนึ่งผมแล้วล่ะ นี่ไงนี่ไง สองสามสี่อยู่นี่ไง
ไหน
นี่ไง สามสิบล้านมางวดที่แล้วพลาดสามสิบล้านงวดนี้ได้อีก จัดมาเลย ถ้าผมถูกลุงก็ไปล้านหนึ่ง ถ้าสิบสองล้าน อันนี้เอาไปห้าแสน
นั่นแหละชื่นใจ
นะ มันต้องได้สิเอาเลยครับ
อะไรนะ
นี่แหละสามสิบล้านเนี่ยให้มากับมือผมเลย
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเจอยันแล้ว
นี่นี่เป็นพยานด้วยนะ พรุ่งนี้พาผมไปขึ้นตังค์ด้วยนะ
ผมได้ล้านหนึ่งนะ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งเป็นพยานได้
อ่าจับมือแล้ว นี่เขาเขาได้ห้าแสน
โอ้ ไม่ไม่ถ้าของเขาถูกนะได้ห้าแสน
เออรู้แล้วรู้แล้วของผมเนี่ยเขาถ้าเป็นของผม
อันนี้ได้ล้านหนึ่ง ให้ลุงล้านหนึ่งไปเลย
ขอให้ถูกขอให้ถูก
ก็ต้องสามสิบล้านผมจะใช้หมดไหมเนี่ย
อ่า มาสิ
นี่ สามสิบล้านมาแล้ว
ครับ
ขอให้ถูกขอให้รวยให้ให้พรผมหน่อยดิ
สองร้อยใช่ป่ะจ้ะ
ใบเดียวไหมอ่ะ
เอาเอาให้พรผมหน่อยแล้วลุง
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
งวดนี้ด้วยเน้นงวด
งวดนี้ด้วยนะครับ
นี่
เอาไปแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาไปแล้วเนาะ
ขอบคุณมาก
เอาไปยายหลังไปไง
เออเออ
ขอบคุณมาก
แล้ว
สองร้อยเหรอ
ครับ
แล้วน้าดำหยิบให้สามแปดแปด
เออโอเคโอเค
คู่นึงไง
ครับผม
เท่ากับสองร้อยครับ
เออ
เอออันนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แล้วโอเค
ไม่
ครับ
ครับผมนี่
มันจะมากไปแล้วว่าซื้อกี่ใบ
สามสิบล้าน
สามสิบล้านครับป้าจะเอาไหม
พี่จะบอกตาอุ๊ด
สามสิบล้านงวดที่แล้วผมพลาดไปแล้วงวดนี้เสร็จผมแน่
ไหนดูดิไหนดู ไหนดูพี่ดู
นี่มาเสร็จผมแน่นอนเลย
เออสวย นะเว็บละเนี่ย
นี่
เมื่อวานเนี่ยเธอหยิบให้สามแปดแปดใช่ไหมอันนี้สามสามสี่ลุ้นกันหน่อยเฮ้
เออ โอเคโอเค
ย
ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย
เออเดี๋ยวรู้จะบอกถ้าสามสี่เนี่ยเพื่อนเธอมีสิทธิ์แล้วตาอุ๊ดเออ
นี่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 
พยานพยานจะเป็นพยาน
โอเคเป็นพยานไว้เป็นพยานไว้ เนี่ยเขาจะได้ล้านหนึ่งด้วยนะถ้าถูกสามสิบล้านเนี่ย
เหรอแล้วแล้วคนข้างเคียงนี้จะได้ไหมเนี่ย
อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวสั่งขนมไปเลี้ยงแขกเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
โอเคสนุกสนานกันไปเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวได้แน่นอน
ครับ
สามสิบล้านครับผม
เอาเถอะนะนะคนเราถ้าถึงบุญเราที่เราทำไว้มันก็ต้องได้
ครับมันต้องได้ อุ้ย งวดงวดนู้นเขาไปให้หน้าบ้านยังไม่เอาเลย แต่งวดนี้ตามเอา
มันเป็นของพี่ที่หลังเขาไปยัดเยียดให้มีเท่าไหร่ก็เทกระปุกไปเลย
อยากจะร้องไห้ นี่แหละ
เยอะเออ
แต่งวดนี้ก็ร้องไห้เหมือนกันนะเพราะว่าถูกสามสิบล้าน
อย่าเพิ่งตั้งสติไว้ก่อนไอ้ตัวที่ห้าน่ะไอ้ตัวที่หกตั้งสติไว้ก่อน
ร้องร้องไห้ก่อน อ่าถูกถูกถูกอ่าโอเคขอให้ถูกขอให้รวยครับผม
เฮ้ยแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ยาย ยายยาขายปลาไม่มาเหรอวันเนี้ย ยา